มีอะไรต้องหั่นอีกไหม
ไม่มีแล้ว
หนูถอดแล้วนะ
พอแล้ว
ไม่กินจริงเหรอ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวาโยชวนชิมนะคะ อันนี้ต้องขอก่อนอื่นต้องขอขอบคุณแคทเธอรีนนะคะ
แคทเธอรีน
แคทเธอรีนเอาแหนมเนืองมาให้นะคะ เพราะแคทเธอรีนกลับบ้านที่อุดรเอาแหนมเนืองคุณแดงมาให้ ก็เธอก็เลยจัดกัน แช่นานไปมันจะแข็งไหม นั่น
ทำไมมันเหมือนไม่เข้ากันเลย
มาชิมกันแบบพอหอมปากหอมคอ อะไร
เอา
อืม
สมิธ
มิสมัต แหนมเนือง แหนมเนือง
อุ้ย
เชิญค่ะ
เหมือนเดิม
ชื่ออะไร
ไม่เอาโกโก้นะ ไม่เอาพงโกโก้นะ
นานๆกินทีฟินนะ
อืม
เนาะ
พงโกโก้ไม่ร่อย
ช้ำฉ่ำ
ถ่ายรูปเพี้ยมมากอีดอกเนี่ย
พี่กะเหรี่ยงแบบว่า
โอ๊ยตาย
<laughs> สมิธถ่ายรูปไม่ดีวันนี้สมิธนางถ่ายรูปไม่ดี
เจ้า ทั้งลานค่ะทุกคน
เหมือนกับทุกคนจริงๆ
บอกให้เลย
เครื่องเคียงผักเผือก
มันเป็นมานานแล้วค่ะ2 อาทิตย์
ฉ่ำมาก
ไปเซเว่นเหรอ
คุณโจ๊กเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากอร่อยจริง
ของคุณแดงก็อร่อยนะ
อุ้ยแต่อันนี้ต้องเทน้ำทิ้งได้ไหมต้องเอาออกไหม
ๆเนาะ
น่าใส่หมดแล้วเปื่อยแล้ว
มันเริ่มเดี๋ยวจะเปื่อยนะ
เมื่อคำใหญ่ๆเนาะจะอร่อยเนาะ
อยากกินน้ำขนมจีนมากคนนี้
คนกินกันน้อยจังเลยเป็นไรเปล่าโจ๊ก คนกินกันน้อยจังเลยไม่เป็นไรนะมาไม่เป็นไรเนาะคนกินน้อยไม่เป็นไรได้กินเยอะๆต้องมีพริกด้วยกระเทียมแล้วก็กล้วย
พริกนี่ไม่น่าเผ็ด
มะเฟือง
เผ็ดเนาะ
มากอ่ะโอ้
ไม่มันเป็นพริกกะเหรี่ยงไงมันก็เลยเผ็ด
พริกแข็งมาก
แต่มันต้องมีความเผ็ดสักนิดนึงผักน้อยไปหน่อย
รำคาญนี่ อันนี้อร่อยกว่ามะม่วงนะไอเนี้ย
มะม่วงเหรอ กันพอหอมปากหอมคอเนาะ เอามาแบ่งปันกันให้ดู กล้วยดิบกล้วยดิบ แหนมเนืองนี่เป็นของเวียดนามจริงเหรอ ก็เห็นอุ๋ยบอกว่าไปเวียดนามไม่เห็นเจอเลย
ไปเวียดนามไม่ได้กินนะ
เออ มันเป็นของ
แต่
ยวนหรือเปล่าคนยวนหรือเปล่า
เหมือนไกด์บอกว่า พวกเฝออะไรอย่างเงี้ยในบ้านเรานะจะอร่อยเพราะว่าเขาจะปรับปรุงรสชาติให้
เข้ากับบ้านเรา
ถูกให้เข้าคนไทย
ถูกปาก
เหมือนพิซซ่าเนี่ยพี่โจก็บอกเลยนะว่ากินนะคะเหมือนก็เวียดนามเนี่ยเขาจะไม่กินอาหารรสจัด
ใช่
น่ะแล้วมาดูน้องอุ๋ยชิมมั้ง ยังไม่ให้กินเลย
ไม่ กินอะไรหรอ
จะปิดคลิปแล้ว
คำนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
คำใหญ่มาก กินเที่ยวคำใหญ่ขนาดนั้น นะคะ เดี๋ยวพี่วาโยจะชวนชิมอีกคำหนึ่งแล้วมาปิดคลิปกันเนาะ
แอปไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ต้องแอป ให้ไปกินผู้ชายให้ไปกินนะแหนมเนืองบอกเลย
โอ้ยไม่กล้ากินนะอา
<laughs> เนาะ
ผู้ชายขอเลิกอะถ้าไปเดทจะกินแหนมเนืองอะเพราะกระเทยจะกินแบบจะกินยังไงให้อร่อยอะก็เลยก็ต้องแอปใช่ไหมถ้าไปกินข้าวผู้ชายไม่มีทางหรอกจะพาไปกินแหนมเนืองอีดอกผู้ชายแบบมารยาททรามมากแต่ไม่จริงแหนมเนืองมันก็ต้องกินแบบ
<laughs> เนาะ
อย่างเงี้ยแหละอันนี้ผักแพรวใช่ไหม
ผักแพรว
ผักแพรวจะหอม
นี่ซ้อมอะไรอ่ะ
ทุกวันนี้ หรือเปล่ายาที่วาโยชวนชิมเนี่ยผู้ชายไม่ค่อยเข้ามาจีบไม่ใช่อายุอ่ะฉันว่าเห็นวาโยแดกแล้วแบบว่าไม่อยากมาเอาอ่ะ
โอ้ยดอก
<laughs>
เรื่องคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ